นี่นะคะ เข้ามาอีกหนึ่งรายการค่ะ ดูค่ะ เครื่องเกียร์ดีมากนะคะ ดันดินได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ดันดินฟูมากนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ปี สองห้าห้าแปด นะคะ เข้ามาอีกหนึ่งรายการค่ะ เครื่องแน่นๆเลย ท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหารถไถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้ไม่มีผุไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ อุปกรณ์ดันหน้าผัน เอ้ย ดันหน้าโรตารี่นะคะ ดันหน้าโรตารี่แบบนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เพจลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้าแปดเก้าห้าสามเก้าหนึ่งเก้า รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใดสนใจรถไถสวยๆนะคะ ก็ติดต่อมาที่ลำนารายณ์แทรกเตอร์ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งเลย เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้อีกนะคะ เห็นไหมคะ อื้อหือ ดูสุดๆค่ะ แรงดีสุดๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ กำลังดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะ แอล สี่เจ็ด เอส พี ค่ะ เสาเหลี่ยม Special นะคะ แอล สี่เจ็ด Special นะคะ